เรียนสายนายแพทย์วีรยุทธ ตโนรี การอบรมหลักสูตรอาชีวเวชศาสตร์พื้นฐาน ศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาล Navavej ค่ะ คุณหมออยู่ในสายกับเรานะคะ
อ๋อ
คุณหมอวีรยุทธ์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณโอครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมอคะถามเรื่องตรวจสุขภาพ เรียนถามอย่างนี้ดีกว่า ตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเราควรจะกำหนดยังไงไหมคะ ต้นปีกลางปี ปลายปี ตรวจช่วงไหนจะช่วยไหมในการที่ทำให้เราเนี่ยดูแลสุขภาพได้ดีกว่ากันเกี่ยวไหมคะคุณหมอคะ
ก็มีส่วนเกี่ยวนะครับเพราะว่า ถ้าความเห็นส่วนตัวคือว่าตอนในช่วงปลายปีใช่ไหมครับเราก็โอ้โหเต็มที่ใช่ไหมครับไปเที่ยวไปกินไปดื่มมาใช้ร่างกายพอสมควรนะครับพอใช้แล้วพอต้นปีเนี่ยเราก็ต้องกลับมาดูแลสุขภาพเราซิว่าเอ๊ะที่เราทำไปตอน
ค่ะ
สังสรรค์เนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่าแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ เจอบ่อยก็คือว่าลืมไปแล้วตรวจสุขภาพเมื่อไหร่จำไม่ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าถ้าจะเป็นแบบแลนด์มาร์กเนี่ยก็เอาเป็นสองอย่างก็ได้ครับเป็นตรวจสุขภาพตอนปีใหม่ไปแล้วหรือไม่ก็ตรวจสุขภาพตามวันเกิดก็ดีครับเราจะได้ไม่ลืมเนาะ
ค่ะ
ครับ
โอ้จริงจริงจริงคนกำหนดขึ้นมา
ใช่ครับ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตรวจเมื่อไหร่นะเอ๊ะตรวจหรือยังเอ๊ะคุณเหมือนเพิ่งตรวจไปนะจำไม่ได้
จริง ใช่ครับถ้าเป็นช่วงกลางปีหรือช่วงแบบเดือนตุลาไปแล้วบางทีเอ๊ะเราลืมไปแล้วแต่ว่าผมว่ากำหนดไปเลยดีกว่าครับว่าต้นปีหรือไม่ก็วันเกิดครับมันก็อันนี้ก็จะจำได้ทุกปีครับ
โอ้เป็นคำแนะนำที่ดีมากๆค่ะจะเป็นอาจจะเป็นช่วงไหนก็ได้แต่ว่าเอากำหนดวันสักวันหนึ่งที่จะเป็นจุดสำคัญของเรา mark เอาไว้ในใจของเรา
ใช่ครับใช่ครับใช่
อ๋ออย่างนั้นได้
ครับ
โปรแกรมสุขภาพแล้วคะคุณหมอคะควรจะเลือกโปรแกรมตรวจสุขภาพอย่างไรให้เหมาะสมคะ
จริงๆมันมีหลายองค์ประกอบนะครับมันต้องดูปัจจัยเสี่ยงนะครับดูโรคประจำตัวดู ครอบครัวนะครับว่ามีโรคที่ติดต่อทางพันธุกรรมด้วยหรือเปล่าแต่ว่าเอาคร่าวๆก็ได้ครับง่ายๆก่อนเลยเนี่ยเอาพื้นฐานก่อนนะครับก็คือว่า เดี๋ยวนี้ที่ผมเจอบ่อยนะครับคือเมื่อก่อนนะ30กว่าถึงจะเริ่มเจอน้ำตาลเริ่มเจอไขมันแต่เดี๋ยวนี้18 19ก็เริ่มเจอแล้วนะครับเพราะว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไปนะครับอาหารการกินอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าเอาพื้นฐานไปก่อนก็ได้ครับเช่นน้ำตาลไขมันตับไตนะครับเจาะเลือดทั่วๆไปแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดแล้วก็อาจจะตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจครับแต่ว่าถ้าคนอายุมากขึ้นไปหน่อยเนี่ยมันอาจจะต้องตรวจละเอียดมากขึ้นครับเช่นตรวจมะเร็งเต้านม ตรวจ มะเร็งปากมดลูกนะครับพวกนี้เป็นหลักครับ
ค่ะอัลตราซาวด์ช่องท้อง
ครับ
ควรจะจำเป็นไหมคะคุณหมอคะช่องท้องตัวเอง
จริงๆก็มันเป็น option ที่ดีนะครับถ้าทำได้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยเพราะว่ามันก็จะเป็นการคัดกรองนะครับว่าเรามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีอาการครับไม่ว่าจะเป็นพวกนิ่วในถุงน้ำดี นะครับเป็นนิ่วที่ไตเนี่ยบางคนก็ไม่มีอาการครับหรือว่าเป็นก้อนเนื้อที่มดลูกก็เช่นกันครับไม่มีอาการจริงๆอัลตราซาวด์เนี่ยมันไม่มีกำหนดชัดเจนนะครับว่าต้องตรวจที่อายุเท่าไหร่ถ้ามี option ที่สามารถตรวจได้ทุกปีอันนี้ก็จะดีมากๆเลยครับ
อ๋อเพราะว่ามันจะได้เห็นแล้วเกิดอะไรขึ้นก็จะได้รักษาแต่เนิ่นๆด้วย
ครับ
อัลตราซาวด์มันจะเห็นอวัยวะภายในนะคะคนนี้ถามเรื่องอื้อคุณหมอค่ะบางคนคือมันอยู่ในแพ็กเกจแหละแต่ว่าไม่ชอบเก็บเลยอ่ะไม่ชอบเก็บอื้อไปตรวจเลยจริงๆควรตรวจไหมคะคุณหมอการตรวจอื้อหรือไม่ตรวจก็ได้
ถ้าจริงๆ อันนี้ก็ ถ้าอายุเกิน40ปีนะครับอันนี้หมายถึงตรวจอะไรนะครับ ตรวจ
ตรวจอุจจาระค่ะคุณหมอ
จริงๆควรครับ จริงๆถ้าเดี๋ยวนี้ครับ
อ๋อควร
<coughs> คือถ้าเป็นอายุน้อยๆเนี่ยเราอาจจะยังไม่ต้องตรวจก็ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราพบว่า คนอายุน้อยๆนะครับเริ่มเป็นมะเร็งลำไส้มากขึ้นครับเพราะฉะนั้นและการคัดกรองที่ง่ายที่สุดและไม่เจ็บตัวนะครับก็คือว่า
ค่ะ
ตรวจเลือดที่ปนมาในอุจจาระนะครับแล้วก็การตรวจเลือดที่ปนมาในอุจจาระเนี่ยบางคนจะบอกว่าอ้าวก็อึไปแล้วเนี่ยไม่เห็นมีเลือดปนเลยจริงๆไม่ใช่ครับเพราะว่าอุจจาระบางทีเป็นสีเหลืองจริงนะครับมันต้อง
อ๋อ
ไปส่องกล้องดูนะครับว่ามีเม็ดเลือดปนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วจะแนะนำว่าอายุเกิน40ปีขึ้นไปเนี่ยควรตรวจอุจจาระที่เป็นแบบตรวจเลือดดูครับ
อื
เพราะว่าถ้าเกิดมันตรวจถ้ามันตรวจแล้วเป็นบวกนะแสดงว่ามีปัญหาและอาจจะต้องไปส่องกล้องเพิ่มเติมนะครับเป็นการคัดกรองที่ยังไม่ต้องเจ็บตัวมากครับ
มคือ อ๋อ ค่ะคือควรจะอย่างที่โอ๊คบอกอะค่ะบางคนจะแบบไม่ชอบเลยไปเก็บอุจจาระอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยไม่ตรวจได้ไหมอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ก็ อาจจะแนะนำว่า เดี๋ยวนี้ก็จะมีกระปุกเก็บนะครับก็สามารถไปเก็บได้ที่บ้านครับแล้วก็ ไป นำมาส่งที่โรงพยาบาลวัน อีกวันหนึ่งได้ครับไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรครับ
ใช่ใช่ใช่ <laughs> เพราะบางคนจะบอกว่าก็เมื่อเช้ามันอื้อไปแล้วอะแล้วก็ไม่ได้เก็บมาตัวลงมาจะเอาที่ไหนมาออกล่ะเก็บมาจากบ้านเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับครับ
ซื้ออุปกรณ์มาใส่ซะหน่อยนะคะเมื่อสักครู่คุณหมอพูดถึงเรื่องอายุ
ครับ
ถามกันแบบอายุเท่าไหร่ควรที่จะเริ่มตรวจสุขภาพแบบเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ดีคะคุณหมอคะ
จริงๆแล้วนะครับถ้าเป็นอายุมากๆเนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยห่วงนะครับเช่นอายุ60ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยเพราะว่า คนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่ เริ่มดูแลสุขภาพดีแล้วครับไปตรวจประจำปีเนี่ยไม่เคยขาดเลยแต่กลุ่มที่เป็นห่วงคือกลุ่มวัยทำงานครับ
ค่ะ
คิดว่าตัวเองแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะครับบางคนเนี่ยยังไม่รู้ตัวเองว่าเป็นเบาหวานความดันด้วยซ้ำไป
อืม อืม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะแนะนำเนี่ยช่วงวัยทำงานเนี่ยตั้งแต่จริงๆ20กว่าขึ้นไปเนี่ยก็ควรที่จะเริ่มตรวจได้แล้วครับ
ค่ะ
เป็นการคัดกรองเบื้องต้นนะครับพอเราคัดกรองเบื้องต้นแล้วเนี่ยบางทีเอ๊ะจะงงว่าเอ๊ะเราจะตรวจอะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆก็ไปที่แผนกตรวจสุขภาพครับแล้วก็
แต่ดู
อาจจะแจ้งคุณหมอนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำการซักประวัติด้วยนะครับในครอบครัวมีปัจจัยเสี่ยงหรือเปล่าหรือว่าการทำงานของเขาเนี่ยมีอะไรเสี่ยงหรือเปล่าเช่นยกตัวอย่างนะครับ คนที่ทำงานเป็นคือปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยตรวจ การได้ยินกันใช่ไหมครับแต่ว่าเราเจอบางคนเนี่ยทำงานเกี่ยวกับการใช้การได้ยินครับพวกโอเปอเรเตอร์เนี่ยนะครับก็บางคนก็พบว่า หูเสื่อมตั้งแต่อายุน้อยๆครับเพราะฉะนั้นแล้วการซักประวัติ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับจะได้คัดกรองโรคที่ถูกต้องครับ
เพราะงั้นจะถามว่าควรเริ่มตรวจอายุเท่าไหร่ก็20กว่าแต่ถ้าคือบางคนเป็นห่วงลูกหลานมากเลยจะให้ไปตรวจแต่ยังเรียนหนังสือยังไม่ต้องขนาดนั้นนะคะคุณหมอ
ครับคือ
เรียนหนังสือให้จบก่อนเริ่มต้นทำงาน
ครับ คือปกติเนี่ยบางคนจะลืมไปแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีการตรวจสุขภาพตั้งแต่เด็กแล้วนะครับตั้งแต่มีการฉีดวัคซีนเนี่ยเวลาที่คุณพ่อคุณแม่พาน้องๆไปตรวจเนี่ยคุณหมอก็ตรวจร่างกายอยู่แล้วครับว่ามีพัฒนาการอะไรผิดปกติหรือเปล่าคือปกติเนี่ยเราจะเจอกับคุณหมอเด็กถึง15เลยครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะพ้นแล้วก็จะไปเจอหมออายุรกรรมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคือเดี๋ยวนี้มันไม่มีข้อตายตัวชัดเจนครับว่าต้องตรวจที่อายุเท่าไหร่แต่ว่าผมว่าปัจจุบันเนี่ยตรวจยิ่งเร็วยิ่งดีที่ล่าสุดผมก็เจออายุแค่18เองนะครับโอ้น้ำตาลสูงมากแล้วก็เสี่ยงเป็นเบาหวานแล้วเพราะว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปครับ
ก็ดูตัวเองดูลูกๆตัวเองด้วยกันแล้วกันว่าดูจากพฤติกรรมแล้วควรไปตรวจสุขภาพหรือไม่เป็นกรณีไป
ครับครับ
นะคะคุณหมอขอความรู้การดูแลตัวเองเบื้องต้นด้วยค่ะคุณหมอคะ
ครับก็ปัจจุบันนะครับก็ที่เราทราบกันดีนะครับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนเปลี่ยนไปสะดวกขึ้นกินง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การควบคุมนะครับแล้วก็การดูแลเรื่องอาหารการกินนะครับ หลีกเลี่ยงอาหารเรียกว่าลดดีกว่าครับหลีกเลี่ยงคงยากเนาะลดปริมาณการกินอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับของมันของทอดเนื้อปิ้งเนื้อย่างนะครับพวกนี้ก็ถ้ากินเป็นแบบ เป็นงานเลี้ยงนะครับเป็นเทศกาลพอสมควรครับไม่ใช่ว่าคนกินประจำทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็เรื่องการออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันครับจะช่วยลดความดันโรคเบาหวานโรคหัวใจได้แต่ว่าการออกกำลังกายปัจจุบันเราต้องดูฝุ่นด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ดูค่าฝุ่นเยอะนะครับก็ไม่ควรออกกำลังกายก็ออกที่บ้านเป็นหลักแล้วก็สุดท้ายเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือการนอนหลับพักผ่อนครับอันนี้ก็จะช่วยเสริมสุขภาพนะครับเพราะว่ามันมีงานวิจัยหลายอันนะครับที่บอกว่าคนไข้นอนไม่ดีเนี่ยก็เสี่ยงต่อการเกิดเบาหวานได้นะครับเสี่ยงต่อการเกิดความดันได้เช่นกันหรือว่าบางงานก็บอกว่าอาจจะทำให้เกิดมะเร็งได้ด้วยนะครับถ้านอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอครับ
โอ้
แล้วก็สุดท้ายที่สำคัญครับตรวจสุขภาพประจำปีครับ
มัน ใช่ใช่อย่างที่คุณหมอบอกว่ามันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคนด้วยคือเป็นแพ็กเกจตรวจสุขภาพประจำปีตรวจเลือดตรวจปัสสาวะตรวจอุจจาระ เอ็กซเรย์ปอดหัวใจอัลตราซาวด์แต่ถ้าหูคือระหว่างเราคุยค่ะคุณหมอมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาบอกว่าคือใส่หูฟังบ่อยมากเลยหูฟังเนี่ยฟังรายการข่าวฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ดังมากอย่าง
นั่นแหละ ครับ
เขาก็ควรจะยังไงตรวจหูด้วยไหมคะคุณหมอ
นี่ นี่แหละครับนี่แหละครับที่ประเด็นที่ผมบอกว่าเราต้องมาคุยอีกทีหนึ่งเพราะว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างนิดนึงนะครับเช่น คนในครอบครัวคุณแม่เป็นมะเร็งเต้านมนะครับอย่างเงี้ย ปกติแล้วเนี่ยเราจะให้ตรวจแมมโมแกรมหรือเต้านมใช่ไหมครับคนทั่วไปใน40ปี แต่ว่าเราพบว่าถ้ากับคุณแม่หรือว่า พี่น้องสายตรงครับสายตรงคือแม่พี่น้องเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมเราต้องตรวจเร็วขึ้นครับเหลือ35ปี เห็นไหมครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีความ ต้องจากการสอบถามประวัติครอบครัวแล้วก็ส่วนตัวนะครับหรือเรื่องหูฟังก็เช่นกันครับ ฟังผมก็เจอบ่อยนะช่วงนี้เนาะฟังเพลงบ่อยๆดู YouTube เปิดเพลงดังๆทำงานไปด้วยครับพบว่าหูเสื่อมก่อนวัยเยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้นะครับถ้าเรามีปัจจัยเสี่ยงอะไรเนี่ยเราก็ต้องแจ้งครับจะได้ทำการตรวจที่ถูกต้องครับเพราะว่าการได้ยินเนี่ยบางทีมันเสื่อมโดยที่เราไม่รู้ตัวครับแล้วพอมาตรวจอีกทีนึงแล้วเนี่ยอ้าวหูตึงเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่แก้ปัญหาสักตั้งแต่เนิ่นๆทีนี้เป็นกันเยอะค่ะเดี๋ยวอีก2
ครับ
วันจะไปตรวจสุขภาพขาหมูไม่กินแป้งของมันของทอดไม่กินตรวจเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยจัดเต็ม
ครับ
<laughs> มันเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอคะถ้าจะทำแบบนั้น
ครับ ครับก็ปกติก็ที่คุณโอ๊คบอกนี่ผมก็เจอบ่อยนะครับเอ๊ะหมอเดิน
ค่ะ เคยบอก
ก่อนตรวจสุขภาพเนี่ยผมไม่กินของมันของทอดไปเลยผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่จะเป็นประโยชน์ต่อเรามากที่สุดครับก็คือ ตรวจตอนที่เราใช้ชีวิตตามปกติครับเราจะได้ไปปรับปรุงนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ หรือว่าถ้าตรวจสุขภาพไปแล้วที่คุณโอ๊คบอกเนี่ยจะกลับไปกินบ้างอันนี้ก็นิดหน่อยก็ไม่ได้ซีเรียสครับคนเรามันก็ต้องมี happy happy บ้างนะครับนะ enjoy บ้างกินบ้างนะครับ
Enjoy eating
เพราะว่าที่เจอบ่อยอย่างก็คือว่า ลดเต็มที่อดเต็มที่นะครับพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ไหวแล้วตะบะแตกกินเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าก็ให้เหมาะสมครับอาจจะมีแบบสัปดาห์หรือ2
โอ้โห จัดใหญ่เลย
สัปดาห์ครั้งที่กินของที่ชอบพอก็พอได้ครับ
นะคะอีกหนึ่งคำถามคุณหมอคะเห็นว่าเดี๋ยวนี้มีตรวจสุขภาพตอนบ่ายได้ปกติต้องไปเช้าเพราะว่าต้องอดอาหารเจาะเลือด
ครับ
ข้อแตกต่างตรวจเช้าตรวจบ่ายแตกต่างกันยังไงอะไรดีกว่ากันไหมคะคุณหมอคะ
ครับ ถ้าเราอันนี้ก็เราออกแบบโปรแกรมนะครับให้เหมาะกับคนที่ไม่ว่างจริงๆนะครับทำงานมาแล้วเนี่ยโอ้โหตอนเช้าตื่นไม่ไหวหรือว่ามีธุระจริงๆ การตรวจสุขภาพยามบ่ายก็เป็นทางเลือกอีกวิธีนึงครับที่จะตรวจสุขภาพได้แต่ว่าการตรวจยามบ่ายเนี่ยมันจะมีผลเลือดบางตัวที่อาจจะแปลผลไม่ได้ครับเช่นไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยครับมันจะแปลผลไม่ได้เพราะว่า เรากินอาหารมาแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ได้ตรวจเลยนะครับถ้าทางที่ดีแต่ตรวจตอนเช้าเนี่ยดีที่สุดงดน้ำงดอาหารมา 8-10 ชั่วโมงแต่ว่าถ้าไม่ได้เลยจริงๆนะครับมาตรวจยามบ่ายก็ไม่ได้แย่ครับเพราะว่า ถึงแม้เราจะกินอาหารมาแล้วก็ตามถึงแม้ว่าไตรกลีเซอไรด์จะเจาะไม่ได้ครับแต่ว่าน้ำตาลสะสมเนี่ยดูเบาหวานเนี่ยหรือว่าไขมันคอเลสเตอรอลเราสามารถเจาะได้ครับแล้วก็เรื่องตับไตเนี่ยเราก็สามารถดูได้ครับโปรแกรมยามบ่าย ครับ
ดีกว่าไม่มาเลย
ใช่ใช่ดีกว่าไม่ทำเลยใช่ครับ
สะดวกเมื่อไหร่ก็มาได้ นะคะยกเว้นเลือกได้ก็มาเช้าก็ดีได้เลยค่ะวันนี้ได้ความรู้ด้านการตรวจสุขภาพเยอะเลยขอบพระคุณคุณหมอวีรยุทธ์นะคะ
ครับขอบคุณคุณโอ๊คครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ